<laughs> อ่าวันนี้เราจะอ่านพระคัมภีร์ลูกาบทที่สิบห้า ข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสี่ค่ะ ลูกา บทที่สิบห้าข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ค่ะ ลูกาบทที่สิบห้าข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสี่ค่ะ บทที่สิบห้า สิบห้า <laughs> ข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสี่ค่ะ หนึ่งสองสาม
พระเยซูตรัสว่า ชายคนหนึ่งมีบุตรสองคน บุตรคนเล็กพูดกับบิดาว่า พ่อขอแบ่งทรัพย์สินส่วนที่ตกเป็นของลูกให้ลูกด้วย บิดาจึงแบ่งสมบัติให้แก่บุตรทั้งสอง ต่อมาไม่กี่วัน บุตรคนเล็กนั้นก็รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเดินทางไปยังเมืองไกล และผลาญทรัพย์สินของตนที่นั่นด้วยการใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือย เมื่อใช้จ่ายจนหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว ก็เกิดการดารอาหารอย่างรุนแรงทั่วเมืองนั้น เขาจึงเริ่มขาดแคลน เขาไปอาศัยอยู่กับชาวเมืองนั้นคนหนึ่ง และคนนั้นก็ใช้เขาไปเลี้ยงหมูที่ทุ่งนา เขาอยากจะอิ่มท้องด้วยฝักถั่วที่หมูกินนั้น แต่ไม่มีใครให้อะไรเขาเลย เมื่อเขาสำนึกตัวได้ จึงพูดว่า ลูกจ้างของพ่อไม่ว่าจะมีมากสักแค่ไหน ก็ยังมีอาหารเหลือเฟือ แต่ข้ากลับต้องมาอดตายที่นี่ ข้าน่าจะลุกขึ้นไปหาพ่อ และพูดกับท่านว่า พ่อ ลูกผิดต่อสวรรค์ และผิดต่อท่านด้วย ไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีกต่อไป ขอโปรดให้ลูกอยู่ในฐานะของลูกจ้างคนหนึ่งของท่านเถิด แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปหาบิดา แต่เมื่อเขายังอยู่แต่ไบิดาก็เห็นเขาและมีใจสงสาร จึงวิ่งออกไปกอดคอและจูบแก้มของเขา บุตรคนนั้นจึงกล่าวกับบิดาว่า พ่อ ลูกผิดต่อสวรรค์และผิดต่อท่านด้วย ไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีกต่อไป แต่บิดาสั่งพวกบ่าวของตนว่า จงรีบไปเอาเสื้อที่ดีที่สุดออกมาสวมให้เขา เอาแหวนมาสวมที่นิ้วมือ และเอารองเท้ามาสวมให้ด้วย และจงไปเอาลูกวัวตัวที่อ้วนพีมาฆ่าเลี้ยงกันเพื่อความรื่นเริง เพราะว่าลูกของเราคนนี้ตายแล้ว แต่กลับเป็นขึ้นอีก หายไปแล้ว แต่ได้พบกันอีก พวกเขาต่างก็มีความรื่นเริง อาเมน
อาเมน อ่า เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงบ่อยๆในพระคัมภีร์ ในพระกิตติคุณสี่เล่ม มัทธิว มาระโก ลูกา และโยห์น เรื่องนี้บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาเท่านั้นค่ะ ถ้าจะให้พูดถึง ผู้ ผู้เขียนพระคัมภีร์ที่ชื่นชอบแล้วโดยส่วนตัวฉันมักจะเอ่ยถึงลูกา ลูกาเป็นใครคะ อ่ะค่ะ ลูกาเป็นหมอและรวมเดินทาง ค่ะอ๋อดิฉันแก้เร็วค่ะ ดูไม่ได้ ลูกาเป็นหมอและรวมเดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐด้วยกันกับอาจารย์เปาโล เป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลืออาจารย์เปาโลและ ได้เขียนพระธรรมลูกาและกิจการค่ะ พระคัมภีร์ทุกเล่มต่างมาจากพระเจ้า แต่ในหนังสือพระกิตติคุณ คุณทั้งสี่เล่มต่างมีลักษณะเด่นที่ เด่นที่แตก แตก แตกต่างกันค่ะ ลักษณะเด่นของพระธรรมลูกาคือพระธรรมนี้ได้ถูกเขียนขึ้นมาอย่างให้กำลังใจ แก่ผู้ที่รู้สึกโดด เดี่ยวและผู้ลำผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยค่ะ ดังนั้นจึงปรากฏ เรื่องราวที่ไม่พบเห็นในพระธรรมเล่มอื่นเล่มอื่นด้วยค่ะ เรื่องที่จะกล่าวจะกล่าวในวันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งในเรื่องที่ได้กล่าวมากล่าวมา วันหนึ่ง บุตรชายคนเล็กมาพบกับบิดาว่าขอแบ่งทรัพย์สมบัติที่สมบัติที่ตกเป็นเป็นของตนให้ตนด้วย ในสมัยนั้นการร้องขอสมบัติในขณะที่บิดายังมีชีวิตอยู่นั้น ไม่ต่างกับการแช่งให้ พ่อของตนนั้นตายไปเร็วๆค่ะ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ผู้เป็นบิดาก็ได้แบ่งทรัพย์สมบัติให้เขาไปค่ะ เขา เขาได้ออกจากบ้านไปกินและดื่ม เที่ยวเล่นเล่น ล้างผลาญเงินจนหมดค่ะ และชีวิต ได้ตกต่ำลงจนถึงที่สุด ที่อิสราเอลนั้นถือว่าหมูเป็นสัตว์สัตว์ที่ต่ำต้อยและสกปรกมาก แต่ บุคคลเล็กนั้นไม่ไม่เพียงแต่จะไปทำงานเป็นคนเลี้ยงหมูเท่านั้น ด้วยความที่เขาหิวมาก เขาอยากจะอิ่มท้องด้วยอาหารหมู แต่ก็ไม่มีใครให้อะไรเขาเลย บุคคล เล็กจึงตัดตัดสินใจกลับไปหาผู้เป็นบิดา แต่ เขาไม่มีความมั่นใจว่าจะกลับไป ใน ฐานะลูกได้ ลูกไหนหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตาม ผล ขอโทษค่ะแต่อย่างไรก็ตามบุตรคนเล็กรู้ดีว่าผู้เป็นบิดาของตนนั้นเป็นนายจ้างที่ดีขนาดไหน เขาจึงตัดสินใจกลับไปหาบิดาของตนในฐานะลูกจ้าง ในทาง ตรงกับกันข้ามผู้เป็นบิดานั้นยังคงรอคอย บุตรชายคนเล็ก ถอออกไปจากบ้านบ้าน ค่อยมีการศึกษาพระคัมภีร์บอกว่าผู้เป็นบิดาไปรอบุตรชายของตน ที่ทางเข้าหมู่บ้าน เมื่อผู้เป็นบิดาเห็นบุตรชายคนเล็ก เขาวิ่งไปหาบุตรชายก่อน พร้อมกับสวมกอดและจูบแก้มแก้มของเขา เอ่อมาถึงตอนนี้มีมีข้อข้อน่าสงสัยบางบางอย่างว่า จริงๆแล้วผู้เป็นพ่อสามารถรอบุตรชายของตนที่บ้านก็ได้ แต่ทำไมเขาต้องไปรอบุตรชายที่ทางเข้าหมู่บ้านด้วยเอ่อหรือเมื่อหรือเมื่อเขาเขาก็ต้อนรับบุตรชายของตนในพระคัมภีร์ภาษาเดิมได้บันทึกทึกไว้ว่าผู้เป็นบิดาได้ทำอย่างนี้คุณตาคะรบกวนคุณตาช่วยออกมาที่นี่หน่อยค่ะ คือหรือเมื่อเขาคนต้อนรับบุตรชายของตนในพระคัมภีร์ภาษาเดิมได้บันทึกไว้ว่าผู้เป็นบิดาไทยทำอย่างนี้ โดยโดยโดยทั่วไปแล้วการส่งกฎแสดงความยินดีเมื่อได้เจอกันมักจะมักจะทำอย่างนี้ แต่ทำไมผู้เป็นพ่อถึงทำอย่างนี้ ทำไม พระเจ้าทรงให้บัญญัติสิบประการแก่คนอิสราเอลผ่านทางโมเสส บัญญัติข้อหนึ่งถึงข้อสี่ได้กล่าวเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องปฏิบัติต่อพระเจ้า ตั้งแต่ข้อห้าข้อห้าจนถึงข้อสิบได้กล่าวเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องปฏิบัติต่อมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งสิ่งที่ต้องทำต่อมนุษย์ด้วยกันข้อเล็กได้กล่าวไว้ว่าจงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้าของเจ้าจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้คนอิสราเอลตั้งตั้งใจรักษากฎบัญญัติตามที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้อย่างตั้งใจมาก เอ่อ การร้องขอขอทรัพย์สมบัติในขณะที่บิดายังมีชีวิตอยู่นั้น จะได้รับโทษโดยการ ทุบทุบปาด้วยก้อนหินจนตายไป ผู้เป็นบิดารู้ว่าหากมีใครเห็นว่าบุตรชายของตนกลับมา คนนั้นจะเอาก้อนหิน ขว้างปาได้ ผู้เป็นบิดาจึงออกไปรอคอยบุตรชายที่ ทางเข้าหมู่บ้าน เพื่อที่จะได้พบเห็นบุตรชายของตนเป็นเป็นคนเล็กและปกป้องเขา ดังนั้นในทันทีที่เจอผู้เป็นบิดาจึงสวมกอดแบบนั้น ทั้งตัวและพา บุตรชายกลับบ้าน และจัดงานเลี้ยงฉลองขึ้น สมัยสมัยสมัยนี้อาจจะไปไม่เป็นอย่างนั้นแต่สมัยก่อนการฆ่าวัว ฆ่าวัวฆ่าวัวมาทำอาหารเลี้ยงกันนั้นถือถือเป็นการจัดจัดงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ เอ่อ การที่ผู้เป็นบิดาได้จัดงานอย่าง ใหญ่โตนั้นเป็นการบ่งบอกว่าเขาได้ความบุตรชายคนเล็กเป็นอย่างมาก และได้ยกโทษให้บุตรชายคนนี้แล้ว อีกทั้งยังเป็นการประกาศ ให้ผู้อื่นรู้ว่าต่อจากนี้ไปคนอื่นไม่พ้นมาตำหนิเบียดเบียนบุตรชายของตน บุตรชายคนเล็ก คิดหรือไม่ว่าจะกลับมาเจอสถานการณ์แบบนี้ ไม่คิดเลยค่ะ เขา เขาหมดหวังอย่างที่สุดแล้วจริงๆ และเขา เขาเขาไม่กล้า ที่ จะเรียกตนเองว่าเป็นบุตรชายของพ่ออีก ในสมัยนั้น ถือว่าลูกจ้างหรือทาสนั้นเป็นผู้ทำงานต่ำต้อยมาก ไม่สามารถใส่รองเท้าได้ ดังนั้นผู้เป็นบิดาจึงให้บ่าวของตนนำรองเท้ามาให้สวมหาเสื้อเสื้อ อย่างดีให้ให้ใส่อย่างดีมาให้ใส่และเอาแหวนมาสวมให้ที่นิ้วมือ ใครก็ตามที่พบเห็น ก็จะได้รู้ ว่าจะรู้ได้ว่าเขาเป็นบุตรชายที่ดูมีเกียรติจริงๆ ในขณะเดียวเดียวกันบุตรชายคนโตได้กลับจากการทำงานมาที่บ้าน ให้เราอ่านข้อข้อที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบสองด้วยกันค่ะ ให้เราอ่านลูกาบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบสองด้วยกันค่ะ
ส่วนบุตรคนโตนั้นอยู่ที่นา เมื่อเขากลับมาใกล้จะถึงบ้าน ก็ได้ยินเสียงดนตรีและการเต้นรำ เขาจึงเรียกบ่าวคนหนึ่งมาถามว่า นี่มันอะไรกัน บ่าวจึงตอบว่า น้องของท่านกลับมาแล้ว และพ่อของท่านให้ฆ่าลูกวัวตัวที่อ้วนที เพราะท่านได้ลูกกลับมาอย่างปลอดภัย พี่ชายก็โกรธไม่ยอมเข้าไป บิดาจึงออกมาชวนเขา แต่เขาบอกบิดาว่า พ่อดูสิ ลูกรับใช้พ่อมากี่ปีแล้ว และไม่เคยละเมิดคำบัญชาของพ่อสักข้อหนึ่ง แต่พ่อก็ไม่เคยให้แม้แต่ลูกแพะสักตัวหนึ่งแก่ลูก เพื่อเลี้ยงฉลองกับเพื่อนฝูง แต่กับลูกคนนี้ของพ่อ ซึ่งผลาญสมบัติของพ่อด้วยการคบกับพวกผู้หญิงโสเภณี พ่อกลับฆ่าลูกวัวอ้วนพีเพื่อเลี้ยงมัน บิดาจึงตอบว่า ลูกเอ๋ย ลูกอยู่กับพ่อตลอดเวลา สิ่งของทั้งหมดของพ่อก็เป็นของลูกอยู่แล้ว แต่นี่เป็นเรื่องสมควรที่เราจะชื่นชมยินดีและรื่นเริง เพราะน้องคนนี้ของลูกตายไปแล้ว แต่กลับเป็นขึ้นอีก หายไปแล้ว แต่ยังได้พบกันอีก
อาเมน บุตรชายคนโตได้โกรธผู้เป็นพ่อที่จัดงานเลี้ยงฉลองลองลองให้ลองให้แก่น้องชาย ดังนั้นเขาจึงไม่เข้าไปในบ้าน แม้ผู้เป็นบิดาออกมาชวนให้เขาไปในบ้านด้วยกัน แต่บุตรชายคนโตโตยังคงโกรธและไม่พอใจ บุตรคนโตบุตรคนโตโกรธและกล่าวว่า ฉันได้รับใช้พ่อพ่อมาหลายปีแต่พ่อไม่เคยให้แม้แต่ลูกแพะแก่ฉันเลย แต่พ่อกลับยอมฆ่าวัว มานำนำมาเลี้ยงฉลองให้แก่ลูกแบบนั้น ผู้เป็นบิดาตอบว่าอะไรคะ คุณผู้เล็กคะช่วยอ่านข้อข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสองได้ไหมคะ
บิดาจึงตอบเขาว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอยู่กับเราเสมอ และสิ่งของทั้งหมดของเราก็เป็นของเจ้า แต่สมควรที่เราจะได้รื่นเริงและยินดี เพราะน้องของเจ้าคนนี้ตายแล้ว แต่กลับเป็นขึ้นอีก หายไปแล้ว แต่ได้พบกันอีก
ประการเล็กเขาได้อยู่กับผู้เป็นบิดาตลอดเวลา แต่เขากลับไม่รู้จักบิดาของตนดี ไม่รู้ว่าบิดาของตนเป็นพ่อแบบไหน ไม่รู้ว่าความรักที่พ่อมีต่อเขานั้นมากมายและแสนดีขนาดไหน เขาคิดแต่ว่าหากเขาทำดี เขาก็จะได้รับสิ่งดีๆจากผู้เป็นบิดา บุตรชายคนโตไม่รู้ว่าผู้เป็นบิดารักตนและให้สิ่งของต่างๆแก่ตนอยู่แล้ว โดยที่ตนไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย ทำไมพระเยซูถึงตรัสตรัสอุปมาเรื่องนี้ ให้เราดูในพระธรรมลูกาบทที่สิบห้าข้อหนึ่งถึงข้อสามด้วยกันค่ะ บทที่ลูกาบทที่สิบห้าข้อหนึ่งถึงข้อสามด้วยกันค่ะ หนึ่งสองสาม
ในเวลานั้นบรรดาคนเก็บภาษีและพวกคนบาปเข้ามาใกล้เพื่อจะฟังพระองค์ พวกฟาริสีและพวกธรรมาจารย์ก็พูดว่า คนนี้ต้อนรับคนบาปและกินด้วยกันกับเขา พระเยซูจึงตรัสอุปมาต่อไปนี้ให้พวกเขาฟังว่า ใครในพวกท่าน
ค่ะ ในขณะนั้นมีผู้คนมากมายต่างตำหนิติตำหนิติเตียนพระองค์ว่าทำไมทำไมพระองค์ต้อนรับคนบาปและกินด้วยกันกับเขาเขากับเขา พวกฟาริสีและพวกซาดูสีต่างกล่าวว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ด้วยเหตุนี้พระเยซูจึงทรงกล่าวคำอุปมานี้ให้พวกนั้นฟังฟัง ความรักของความรักของพระบิดาเจ้านั้นยิ่งใหญ่และมากมายมากกว่าที่เราคิด พระเจ้าทรงเป็นพระบิดาที่สัตย์ซื่อและแสนดี พระองค์ทรงชื่นชมยินดีเพราะเราทุกช่วงเวลา ก่อนหน้านี้ฉันไม่เข้าใจถึงความรักของพระความรักของพระเจ้าพระบิดาอย่างชัดเจน ชีวิตคริสเตียนของฉันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉันอยู่ในครอบครัวที่ไม่มีใครเชื่อในพระเจ้า ฉันจึงไปโบสถ์คนเดียว ฉันเคยทุบตีและทุบตัดผมหากฉันบอกว่าฉันไปโบสถ์มา นอกจากนั้นไม่มีใครเคยสอนฉันถึงเรื่องเรื่องเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียน เมื่อฉันมีข้อข้อสงข้อสงสัยอะไรก็ตามฉันต้องหาฉันต้องหาคำตอบด้วยตัวของฉันเองของฉันเอง คำนั้นเวลาที่ฉันเห็นคนอื่นที่ใช้ชีวิตคริสเตียนแบบง่ายๆ บางครั้งฉันก็รู้สึกโกรธ เช่น เมื่อเมื่อฉันเห็นคนที่ไม่ได้พยายามอะไรเลย แต่ได้เป็นเป็นผู้นำในคริสตจักรหรือได้รับใช้ในตำแหน่งเดียวกันกับฉัน ฉันก็มักจะโกรธ เมื่อฉันรู้ความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงรักพวกเขาเหล่านั้นเหมือนกับที่พระองค์รักฉัน ฉันก็รู้สึกไม่พอใจและรู้สึกโกรธ ท่าทีของฉันไม่ต่างไปจากพวกฟาริสี ความรักของของพระบิดาเจ้าเจ้าไม่ใช่ความรักที่จะได้มาด้วยความพยายาม แม้จะไม่ได้ทำอะไรเลย หรือละอายมัวอยู่ต่อหน้าพระเจ้าก็ตาม พระองค์ก็ก็ยังทรงรักพี่น้องอยู่เสมอ ความรักของพระเจ้านั้นมากมายพอเพียงพอเพียงที่จะสวมกันเราทุกคนอย่างอบอุ่น ถ้าเรารักพระเจ้าจริง ชีวิตของเราจะไม่เหมือนแต่ก่อน จะลึกกรีจะลึกกรีและลึกเล่าได้ จะอ่านพระคัมภีร์ในทุกเช้าและจะเข้าร่วมรับใช้แม้ว่าจะเป็นงานที่เหน็ดเหนื่อย สิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำเพื่อเป็นเป็นเป็นการใช้เวลาสามัคคีธรรมกับพระเจ้า และเพราะว่าเรารักพระองค์นั่นเอง เพื่อที่เราจะรู้จักและเข้าใจพระองค์มากขึ้นขึ้น พระบิดาเจ้าทรงรักเราเสมอ ความรักของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ดังนั้น จึงอยากจะแบ่งปัน แบ่งปันความรักนั้นให้คนอื่น ไม่เอาหรอคะ ในเรื่องนี้บุตรชายคนโตนั้นไม่ชอบบุตรชายคนเล็กมาก จนไม่สามารถเรียกว่าน้องชายได้ เขาไม่ยอมรับน้องชาย แต่ผู้เป็นบิดานั้นต้องการใช้ความรักในการรื้อฟื้นรื้อฟื้นครอบครัวขึ้นมาใหม่ วันนี้พระเจ้าทรงถามแก่พวกเราว่า พระเจ้าทรงสำแดงให้เราเห็นความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์อยู่เสมอ พระองค์ทรงกำลังกำลังตื่นตื่นเต้นความความรักที่อบอุ่นนั้นให้แก่เรา แล้วพี่น้องล่ะล่ะควรจะทำอย่างไรคะ หืมในพี่น้องนั้นพี่น้องต่างได้รับความรักที่เต็มล้นเพียงพอพออยู่แบ่งแบ่งความรักนั้นให้กันและกันสิคะ หวังว่าความรักของพระเจ้านั้นจะไหลไปสู่โลกโลกที่มืดมืดมิดและเหน็บหนาวผ่านทางชีวิตของพี่น้องทุกคน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะพระบิดาเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระบิดาผู้ทรงแสนดี พระองค์ทรงตรัสอยู่เสมอว่าพระองค์ทรงรักเรา แต่เรายังไม่เข้าใจถึงความรักของพระองค์อย่างแท้จริง บางครั้งเรารู้แต่ไม่สามารถแสดงออกมาได้ พระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงสำแดงถึงความรักของพระองค์ให้แก่เราอยู่เสมอ และขอทรงสอนให้เรารู้ว่าเราจะแบ่งปันความรักนั้นให้แก่ผู้อื่นได้อย่างไร แม้ว่าเราจะไม่ดี ไม่เก่ง พระเจ้าก็ ก็ทรง ทรงรักและชื่นชมยินดีต่อเราอยู่เสมอ ขอพระองค์ช่วยให้เราต่างมอง มองกันและกันด้วยความชื่นชมยินดีและเป็นใจเดียวเดียวกัน ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้เราเป็นครอบครัวเดียวกัน และเต็มล้นด้วยความรัก ของพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงรักเรา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน